ความแตกต่างระหว่างรามายณะและรามเกียรติ์ ในรามายณะ หนุมานเป็นอวตารปางหนึ่งของพระอิศวร ชื่อรุทราวตาร หนุมานในรามายณะไม่เจ้าชู้เหมือนหนุมานในรามเกียรติ์
โลกบาดาล
ซึ่งแสดงค่านิยมของชายไทยโบราณอย่างเห็นได้ชัด ในรามายณะ ชาติก่อน ทศกัณฐ์กับกุมภกรรณเป็นนายทวารเฝ้าที่อยู่ของพระนารายณ์ ชื่อชัยกับวิชัย ซึ่งพระนารายณ์ห้ามไม่ให้ใครเข้าในเวลาที่ทรงเกษมสำราญ ต่อมา มีฤาษีมาขอเข้าพบพระนารายณ์ นายทวารทั้งสองไม่ยอมให้เข้า ฤาษีจึงสาปให้ชัยกับวิชัย ต้องไปเกิดในโลกมนุษย์ ได้รับความทรมาน พวกเขาจึงไปขอความเมตตาจากพระนารายณ์ เพราะตนเพียงแต่ทำตามคำสั่งเท่านั้น พระนารายณ์บอกว่า แก้คำสาปฤาษีไม่ได้ แต่บรรเทาให้เบาบางลงได้ โดยให้ทั้งสองไปเกิดเป็นยักษ์เพียงสามชาติ และทั้งสามชาติ พระนารายณ์จะลงไปสังหารทั้งสองเองเพื่อให้หมดกรรม ชาติแรก ชัยกับวิชัย เกิดเป็นหิรันตะยักษ์กับหิรัญยกสิปุ พระนารายณ์อวตารเป็นวราหะและนรสิงห์ไปปราบ ชาติที่สอง นายทวารทั้งสองเกิดเป็นทศกัณฐ์กับกุมภกรรณ พระนารายณ์อวตารเป็นพระรามไปปราบ ชาติที่สาม นายทวารทั้งสองเกิดเป็นพญากังสะและศิสุปาล พระนารายณ์อวตารเป็นพระกฤษณะไปปราบ กุมภกรรณในรามายณะ มีลักษณะคล้ายกุมภกรรณในรามเกียรติ์ ตรงที่มีความซื่อสัตย์เที่ยงธรรม แต่ในรามายณะ กุมภกรรณได้เคยขอพรพระพรหมให้ตนเองมีสภาพคล้ายพระวิษณุ คือ นอนหลับอยู่เป็นเวลานานจึงตื่นเพียงวันเดียว และอย่างรู้ความเป็นไปของโลกในการนอนหลับนั้น ดังนั้น เมื่อทศกัณฐ์ปลุกกุมภกรรณให้ไปรบกับพระนารายณ์ เขาย่อมรู้ว่าพระรามนั้นที่แท้คือพระวิษณุ และเขาไม่มีทางรบชนะได้เด็ดขาด แต่ด้วยหน้าที่ของการเป็นทหาร กุมภกรรณยังคงตัดสินใจไปรบ โดยทูลทศกัณฐ์ว่าถ้าตนตายในการรบ ก็ขอให้ทศกัณฐ์ยอมแพ้เสีย เพราะถ้าตนรบชนะไม่ได้ ก็ย่อมไม่มีใครในลงการบอชนะพระรามได้ ในรามายณะไม่มีตัวละครหลายตัวที่รามเกียรติ์แต่งเพิ่มขึ้นมา เช่น ท้าวจักรวรรดิ ท้าวสหัสเดชะ มูลพลัม ไมยราบ ท้าวมหาชมพู และมีตัวละครหลายตัวที่ถูกรวมเป็นตัวเดียว เช่น สุกรสาร สุกรสารในรามเกียรติ์มาจากสายลับของกรุงลงกาสองคน ชื่อสุกกับสรณะ ทศกัณฐ์ในรามเกียรติ์เป็นพญายักษ์ แต่ในรามายณะเป็นพญารากษส นางสีดาในรามายณะเป็นธิดาแท้ๆของท้าวชนกกษัตริย์แห่งกรุงมิถิลา แต่นางสีดาในรามเกียรติ์เป็นธิดาของทศกัณฐ์กับนางมนโท โดยตอนนางสีดาประสูตินั้น ได้ร้องว่าผลานราบถึง3 ครั้ง จนทศกัณฐ์ให้พิเภกทำนายดวงชะตาแล้วพบว่าเป็นกาลกินีต่อชาวอสูรลงกา ทศกัณฐ์จึงสั่งให้พิเภกนำธิดาใส่ผอบ แล้วลอยไปยังแม่น้ำ ต่อมาฤาษีชนกได้พบผอบแล้วเปิดดู ปรากฏมีเด็กผู้หญิงอยู่ในผอบ แต่เนื่องจากตนครองเพศอยู่นั้น จึงฝากผอบให้พระแม่ธรณีเลี้ยงดู จนกระทั่งผ่านไป 16 ปี ฤาษีชนกลาเพศดาบท จึงขุดผอบแล้วพบพระธิดาที่มีรูปร่างงดงามกว่าเทวดานางฟ้า จึงตั้งชื่อว่าสีดาแปลว่ารอยไถ แล้วพากลับกรุงมิถิลา
แล้วตัวเรา
การสังหารทศกัณฐ์ในรามณะ พระรามจะเป็นผู้ยิงศรใส่สะดือ
จะไปเป็นมนุษย์สองแขนสู้กับเจ้า
ซึ่งเป็นน้ำอมตะของราวณะ ทำให้ราวณะสิ้นชีพทันที แต่ในรามเกียรติ์ พระรามได้แผลงศรปักอกทศกัณฐ์ ทำให้งาช้างที่พระอิศวรซัดใส่อก หลุดออกจากอกทศกัณฐ์ทันที สำนึกสุดท้ายของทศกัณฐ์ได้ขอขมาพระรามและสั่งเสียแก่พิเภกให้ปกครองกรุงลงกาแทนตน หลังจากนั้นหนุมานได้ขยี้กล่องดวงใจของทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์ได้สิ้นชีวิตทันที
เมื่อความมืด เข้าครอบงำความขัดแย้งสร้างสงครามไม่สิ้นสุด เดือดร้อนลุกลามไปทั่ว
และนี่คือข้อแตกต่างระหว่างรามายณะและรามเกียรติ์ ในรามเกียรติ์ยกธรรมแห่งราชาเป็นต้นเรื่องเป็นธรรมที่กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงยึดถือ พวกเราทุกคนโชคดีแล้วที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทรงมีทศพิธราชธรรม และด้วยความเป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองขอให้ประชาชนคนไทยทุกคนจงโชคดี สวัสดีมีชัยทุกคนค่ะ
หมดฤทธิ์แล้วหรือเจ้าลิงป่า
การครั้งนี้เห็นทีจะหนัก หนุมานจงไปล่อลวงเอาดวงใจทศพักตร์มาให้ได้
หนุมานโจรจาก รถสุวรรณ ออกหน้า กุมพัน โรมรันทับหน้า วานอน
กิเลสไม่มีจบสิ้นโลกจึงร้อนและลุกเป็นไฟ บนเส้นทางการต่อสู้ที่แสนยาวนานเพียงเพื่อหนทางแห่งชัยชนะกับความจริงแห่งสัจธรรม
พ่อจะให้ครองสมบัติ สืบวงจักรพรรดินาถา จงตั้งอยู่ในทศทันมา เป็นตราชูโลกทั้งไตรดาน เจ้าจงเลี้ยงเสนาพลากร ให้ถาวรดังร่มพฤกษาสาร เอาความสัตย์สุจริตเป็นประธาน คือรากแก้วกิ่งก้านดอกใบ อันฝูงสัตว์จตุบาททวิบาท จะเกลื่อนกลาดมาพึ่งอาศัย จงเอาเมตตานั้นแผ่ไป ดังกลิ่นดอกไม้อันตรการ จะหอมขจรทุกประเทศ เย็นเกตไปทั่วทิสาสาร ทานนั้นต่างผลโอฬาร หวานให้บำเหน็จโดยตรา แก่หมู่เสนีรีผล ประชาชนยาจกท่วนหน้า ตัดโลภเอาความกรุณา เป็นปัญจมหานาที ไหลมาไม่รู้สุดสิ้น อาบกินเป็นสุขเกษมสี อย่าเบียดเบียนไพร่ฟ้าประชาชี ให้มีความเดือดร้อนเวทนา น้ำเย็นฝูงปลาก็อาศัย ปักษาพึ่งไม้ใบหนา ป่ากว้างย่อมมีมฤคา พากันมาอยู่สำนัก จงแผ่เดชาวรายศ ให้ปรากฏเกียรติไปทั้งไตรจักร แก่มนุษย์เทวันคนทันยักษ์ ลูกรักจงฟังพ่อสอนไว้